สวัสดีครับ อยู่กับผม Puppy Attack นะครับเราอยู่ในเกม Blade and Soul เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการคราฟอัญมณี หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม แล้วก็อัญมณี สามเหลี่ยม และก็สี่เหลี่ยมขอบทองนะครับอ่าสำหรับ patch ต่อไปในในอนาคตนะครับ ที่จะมีเข้ามาก็ อ่าเป็นระบบเปลี่ยนรูปนะครับ ก็กดตัว i แล้วก็มาที่ระบบเปลี่ยนรูปนะครับ ก็ทาง การีน่านะครับได้เอาไอเทมชิ้นนี้นะครับเอามาขายแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ เราจะสามารถคราฟอัญมณีได้กันนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรนะครับมีชื่อว่า คริสตัล อัปเกรดอัญมณีฮงมุนนะครับซึ่งผมจะขอเรียกสั้นๆในคลิปนี้ว่าคริสตัลสีม่วงนะครับ คริสตัลสีม่วงเนี่ยนะครับหาได้จากไหนหาได้จากการย่อยอัญมณีห้าเหลี่ยมนะครับตั้งแต่ห้าเหลี่ยมขึ้นไปนะครับห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอัญมณีสามเหลี่ยมขอบทองอัญมณีสี่เหลี่ยมขอบทองนะครับก็เหมือนกันครับอ่า อาจจะสงสัยนะครับว่าอัญมณีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมขอบทองนะครับมันเป็นยังไงนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะครับอ่า เวลาย่อยแล้วนะครับได้อะไรบ้างอ่าลองย่อยดูนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอัญมณีหกเหลี่ยมนะครับสองสีเวลาย่อยมาปุ๊บนะครับ อ่าก็จะได้สิ่งนี้มาครับสอง สอง สองอย่างนะครับก็คือคริสตัลสีม่วงนะครับแล้วก็อ่าเศษเหมือนกับเป็นเศษคริสตัลสีม่วงนะครับสิบชิ้นเอามารวมกันนะครับพร้อมด้วยหินโซ่ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะครับคราฟออกมาปุ๊บก็จะได้เป็นคริสตัลสีม่วงนะครับ โอเคเราลองย่อยเลยนะครับ ก็ย่อยชิ้นสีม่วงไปแล้วกันครับ สำหรับในเซิร์ฟเกาหลีนะครับพิมพ์ไปว่า W L R M A Q N S G O นะครับ ก็ ไม่มีฟังก์ชันย่อยนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเกาหลี ย่อยออกมาก็จะได้อ่าคริสตัลสีม่วงนะครับแล้วก็เศษคริสตัลสีม่วงนะครับ สำหรับการคราฟอัญมณีหกเหลี่ยมนะครับใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับก็ต้องใช้คริสตัลสีม่วงนะครับห้าสิบอันนะครับแล้วก็คริสตัลหินโซจำนวนหนึ่งนะครับ ถ้าหากอยากจะคราฟอัญมณีสีใดนะครับก็ให้หาอัญมณี สีนั้นที่ขั้นต่ำกว่านะครับอย่างเช่นคราฟ อัญมณีหกเหลี่ยมนะครับก็ให้ไปหาอัญมณีห้าเหลี่ยมมาสามอันนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยวัตถุดิบด้านล่างนะครับก็คราฟได้มาเป็นอัญมณีหกเหลี่ยมนะครับ สำหรับการคราฟอัญมณีเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแล้วก็ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมขอบทองนะครับก็ทำได้ด้วยวิธีการเดียวกันครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ปริมาณของคริสตัลสีม่วงนะครับเยอะขึ้น อ่านะครับ อย่างเช่นอ่า อัญมณีสี่เหลี่ยมขอบทองนะครับ ก็ใช้คริสตัลสีม่วงถึง สองร้อย อันด้วยกันนะครับ ก็เยอะมากครับ สำหรับการหาคริสตัลสีม่วงนะครับ ก็สามารถหาได้จากการย่อยอัญมณีห้าเหลี่ยมด้วยนะครับ คิดว่าใน patch ต่อไปนะครับ การีน่าอาจจะปรับให้อัญมณีห้าเหลี่ยมหาง่ายขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ปรับเลยนะครับ การีน่าอาจจะ รับ รับรายได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยทางที่ง่ายที่สุดในการได้หินอัญมณีนะครับห้าเหลี่ยมมาก็คือการซื้อลูกแก้วร้อยสีนะครับ เพื่อไปลงจินซอยอนแล้วก็คลังคลังน้ำแข็งนะครับ บางคนอาจจะทราบว่าเวลาคราฟอัญมณีนะครับในแต่ละขั้นเนี่ยมันต้องใช้คริสตัลสีม่วงนี้เยอะขนาดไหนนะครับ ก็ อัญมณีหกเหลี่ยมครับใช้ห้าสิบ คริสตัลนะครับสีม่วง เจ็ดเหลี่ยมครับใช้แปดสิบนะครับ แปดเหลี่ยมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่า อัญมณีสามเหลี่ยมขอบทองนะครับก็หนึ่งร้อยหกสิบครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมขอบทองนะครับสองร้อยนะครับใช้เยอะมากๆครับส่วนตัวอัญมณีนะครับจะเข้ามา ด้วยหรือเปล่าหรือว่า เข้ามาพร้อมกันหมดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบครับก็ต้องรอแพทมานะครับถึงจะทราบกันนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับอัญมณีสี่เหลี่ยมขอบทองนะครับจะมีเฉพาะอัญมณีสีแดงนะครับส่วนอัญมณีอื่นๆนะครับมีแค่สามเหลี่ยมขอบทองนะครับ สำหรับการคราฟเพชรสีขาวนะครับ ตั้งแต่เพชรหกเหลี่ยมจนไปถึงสามเหลี่ยมขอบทองนะครับก็สามารถหาคราฟได้จาก กิลคราฟนะครับก็เป็นตัวนี้ครับ สำหรับ patch ไทยนะครับก็สามารถคราฟเพชรห้าเหลี่ยมได้แล้วนะครับสำหรับ patch เกาหลีเนี่ยก็มีถึง การคราฟเพชรหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมขอบทองครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการคราฟก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีนะครับหาได้แล้วใน patch ของไทยนะครับ ใช้ปริมาณเยอะไหมนะครับก็นี่ครับ หินจันทรานะครับ ต่อไปอาจจะมีการปรับให้ได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยมันใช้เยอะมากๆครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอจบการคราฟอัญมณีไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม